สองกระบอกนะครับผมเป็นพาราเฟลนะครับผมแล้วก็จะเป็น ซองยาวอัพเลเวล7นั่นเองนะครับน้องๆโอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนี่ครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับพระเดียสตอร์ช็อปกันอีกแล้วนะครับน้องๆฮะก็วันนี้นะทุกคนเรามาดูกันนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมีพวกนี้ตามนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็นะผมสำหรับโค้ดนะครับผมวันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวใส่โค้ดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวนะครับผมไปดูกันดีกว่าครับทุกคนสำหรับนะครับ โค้ดนะครับผมวันนี้นะครับผมที่แรกนะผมโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ครับผมที่มันเลื่อนๆนะครับน้องๆที่มันเลื่อนๆนี่จะอยู่ตรงท้ายๆอะครับทุกคนก็นี่มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปใส่เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะแต่ว่าก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับผมแล้วก็อันนี้พี่มีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมมาแจกน้องๆกันนะครับทุกคนก็นะครับผมน้องๆถ้าน้องๆแบบมันเห็นมันตัวเล็กเกินไปนะผมเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วกันได้ทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็ไปดูน้องๆได้อะไรกันบ้างนะคอมเมนต์กันด้วยเด้อทุกคนโอเคทุกคนนะผมพี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะมันคือสำเร็จแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ไปดูตรงนี้เนาะนี่ทุกคนเฮ้ยทุกคนเจ็ดเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนมันก็จะมีแบบพวกที่แบบเป็นหัวกงหัวขาหัวกงเอฟนะครับน้องก็เดี๋ยววันนี้นะจะพาทุกคนมาอยู่กับสายไฮไลท์แล้วกันนะทุกคนช่วงนี้แบบสายไฮไลท์แบบตึงๆอ่ะ นะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนนี่ครับได้แล้วนะครับทุกคนก็ ใครที่แบบเป็นสายไฮไลท์ตัวจริงนะทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวนะครับผมว่า ID มีอะไรบ้างนะครับทุกคน ไปดูกันดีกว่าครับโอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้ทุกคนพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็น ID นะผมสายนะไอสายไฮไลท์นั่นเองนะทุกคนก็ตอนนี้ก็นะผมก็จะเป็นหัวของดาวพิฆาตอสูรนะครับผมแล้วก็มีเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อไฮไลท์นะแล้วก็จะมีหมัดมังกรด้วยนะครับทุกคนหมัดมังกรตึงๆเลยครับทุกคนแล้วก็มีปืนอัพเลเวล7สองกระบอกนะครับผมเป็นพาราเฟลนะครับผมแล้วก็จะเป็น ซองยาวอัพเลเวล7นั่นเองนะครับน้องๆแล้วยังตึงอ่ะทุกคนดูดิ นี่ครับน้องๆฮะโอเคครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับพิกัดนะผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับน้องๆนะพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคนก็โอเคครับผมเดี๋ยวนะครับผมที่สำหรับใครที่มองไม่เห็นมองไม่เห็นนะครับผมมองไม่เห็นไอคอมเมนต์นะทุกคนให้น้องกดคำว่าล่าสุดนะทุกคนนะครับผมคอมเมนต์มันจะขึ้นนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกันนะทุกคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนขอตัวไปแอคก่อนละกันทุกคนก็ไปหาลงห้องไอไลนะครับทุกคนโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ